สวัสดีครับ Camping Talk กับพลพัฒน์ครับผม ภาพและเสียงที่ท่านเห็นอยู่ณตอนนี้ ถ่ายมาจาก วิดีโอจากกล้อง GoPro Hero เจ็ด นะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้ไมค์นอกเลย เป็นไมค์ที่ติดตัวกล้องนะครับ วันนี้จะพามาดูอะไร จะพามาดูเซิร์ฟบอร์ดนะครับ มาแล้วครับนี่ไงเซิร์ฟบอร์ดนะ พอดีผมไปสั่งซื้อในเว็บบอร์ดเป็นของมือสองนะ น่าจะมาจากญี่ปุ่นนะครับ ราคาไม่แพง พอดีผมจะซื้อมาทำอะไร ผมจะซื้อมาประดับรถ เออ เพราะว่ารถตู้ รถตู้ที่เวลาไปแคมป์ เดี๋ยวผมจะไปเที่ยวทะเล ผมจะติด rack หลังคาไป จะได้ดูแบบ feel แบบว่าได้ไปเที่ยวทะเล เดี๋ยวเรามาแกะกันดูดีกว่าว่าหน้าตาเป็นเป็นอย่างไรนะครับ อ้าว เดี๋ยวเรามาแกะกัน โอ้โห สวยงามครับ สวยงาม สีสวยมากเลย สภาพก็ถือว่าไม่แย่นะครับ โคตรเท่เลย มีไอ้นี่ด้วยที่ล็อกหางด้วยนะ เชือก แต่ว่าของผมต้องไปซื้อเพิ่มนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละ นี่นะครับ หน้าตาเซิร์ฟบอร์ดก็จะเป็นแนวนี้ ผมไม่ได้เอามาเล่นนะครับ ผมเอามาเป็น prop ในการติดรถตู้ พอจากที่ดูเสร็จปุ๊บ อ้าว มันมีรอยแตกเนาะ ก็ตามสภาพแหละครับ เพราะมันเป็นของเก่ามือสอง แต่ที่ผมเห็นก็คือข้างในมันเป็นโฟมนะครับ มันเป็นโฟม แล้วข้างนอก เขาไอ้นี่ เหมือนก็เคลือบพัสดุอะไรไว้สักอย่างหนึ่งนะ แต่คิดว่าถ้าแตกประมาณเนี้ย เดี๋ยวแกะออกแล้วเดี๋ยวหาเรซินมาหล่อ แล้วก็ขัดน่าจะได้อยู่นะครับ แต่ผมไม่ได้ซ่อมหรอก เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาไว้ติดรถ ไว้เวลาไปเที่ยว ด้านหลังก็เป็นประมาณนี้ มีหางด้วยนะ มีหางด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าไว้ทำอะไร ผมก็ไม่เคยเล่นด้วยนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ครับ ยี่ห้ออะไรนี่ Airman อะไรนี่ Airman East หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ สีสวยสัน งดงาม เดี๋ยวจะลอง turn ไว้อยู่บน rack หลังคาดูว่าเวลา turn ไปแล้วมันจะเป็นยังไง นี่นะครับ เวลา turn ก็จะเป็นแบบนี้แหละ มันก็จะได้ feel แบบเซิร์ฟบอร์ด ติดไว้เป็น prop บนหลังคารถนะครับ โอ้โห โคตรแนวเลย ไว้เวลาขับไปเที่ยวทะเลนะครับ เดี๋ยวผมจะไปใช้ไว้ยึดไว้ติดกับรถตู้นะ เอาไปแต่งรถตู้นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ มาดู feeling กันดีกว่า ว่ายืนบนเซิร์ฟบอร์ดแล้วรู้สึกจะเป็นอย่างไร <laughs> ลื่นเปล่าก็ไม่รู้ โอ้โห มันก็จะเป็นแนวแบบประมาณนี้ใช่ไหม เออ เราก็ไม่เคยเล่นนะ ไปเล่นโต้คลื่น <laughs> เออมันก็แปลกดีนะเออแจ๋วแจ๋วแจ๋วได้ feel ให้รถมันได้ feel นะแบบ camp van แบบแนวแบบชายหาดอะไรประมาณนี้นะครับ มาถึงตรงนี้นะครับหลายท่านคงจะงงว่าเฮ้ย ประเทศไทยบ้านเรามันมีสถานที่เล่นเซิร์ฟบอร์ดด้วยเหรอ ท่านท่านเชื่อป่ะตอนแรกผมก็คิดเหมือนท่านนะ เอ๊ะบ้านเรามันคลื่นใหญ่ขนาดนั้นเหรอมันจะมีสถานที่เล่นเซิร์ฟบอร์ดเหรอผมเลยไปหาข้อมูลมานะครับเลยได้ข้อมูลดังนี้นะครับเขาบอกว่า สถานที่เล่นเซิร์ฟบอร์ดที่ดีที่สุดในเมืองไทยมีอยู่สามที่นะครับที่แรกก็คือหาดกะตะ หาดกะตะเขาบอกว่าเป็นขึ้นเป็นหาดขึ้นชื่อของนักเซิร์ฟเมืองไทยต้องยกให้กับหาดกะตะจังหวัดภูเก็ต ที่มีคลื่นระดับโลกเลยนะครับเพราะว่าที่เนี่ยเคยมีรายการแข่งขันเซิร์ฟบอร์ดระดับโลกก็มาแข่งที่หาดกะตะนะครับ ที่ภูเก็ตนะภูเก็ตนะครับ เออนั่นแหละแล้วก็ที่ที่สองก็คือ Memory Beach Bar นะ Memory Beach Bar ก็คืออยู่ที่จังหวัดพังงาอยู่ที่ไหนนั่นท่านไป search ข้อมูลเอาเองนะครับ เออเขาบอกว่าจุดเด่นของที่นี่ก็คือมีความยาวชายหาด นะ ยาวถึงเก้ากิโลเออ แล้วก็จุดที่เราเล่นจะอยู่ทางเหนือก่อนถึงแหลมปะการังมีคลื่นการแตกตัวไกลเหมือนหลายหาดในภูเก็ตถือว่าเหมาะสำหรับมือใหม่อ่าหาดนี้จะคือหาดมือใหม่นะครับ เมโมรีส์บีชบาร์ ที่ อ่าจังหวัดพังงาและที่สุดท้าย ผมคิดว่าหลายท่านคงคิดไม่ถึงนะ ให้เดาว่าที่ไหน หาดแม่รำพึงครับจังหวัดระยองเห็นไหม เออเขาบอกว่าหาดแม่รำพึงโต้คลื่นได้เป็นคลื่นขนาดไม่ใหญ่มากสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรโอ้คลื่น สองถึงสาม สองถึงสาม เมตรผมว่าก็เล่นได้แล้วแหละนะพอมันมีคลื่นมาก็สามารถที่จะให้คลื่นมันดันกระดานโต้คลื่นได้นะครับแต่หาดนี้ก็เหมาะสำหรับมือใหม่นะ อะไรประมาณนี้นะครับก็นี่แหละครับเป็นอะไรที่ บ้านเรานะมีที่เล่นเซิร์ฟบอร์ดนะครับส่วนข้อมูลนี่สามารถที่จะหาได้ใน Google แล้วก็ ในหลายๆหาดอย่างเช่นหาดกะตะนี่เขาจะมีโรงเรียนนะครับสอนเซิร์ฟบอร์ดโดยเฉพาะเลย ท่านก็ไปหาข้อมูลได้เผื่อบางทีมีวันหยุดยาวหลายๆวันนะครับก็สามารถที่จะอะไรสามารถที่จะ ลงไป เที่ยวที่ภูเก็ตแล้วก็ไปเข้าเรียนนะครับเข้าคอร์สสอนเล่นเซิร์ฟบอร์ดที่ภูเก็ตแล้วท่านก็จะได้ feel แบบ ที่ไม่เคยนะ ถ้าผมมีโอกาสนะครับผมจะลองไปเล่นดูบ้างนะเซิร์ฟบอร์ด นะครับ ท่านเชื่อไหมว่าเซิร์ฟบอร์ดดูใหญ่ๆตอนแรก ผมก็นึกว่ามันจะหนักนะ นึกว่ามันจะหนักที่ไหนได้มันไม่หนักนะครับมันไม่หนักไอ้ตัวเนี้ยหนักอยู่ประมาณสักสามโลแค่นั้นเองผมคิดว่านะสามโลสี่โลประมาณนี้นะครับก็ถือหิ้วเท่ๆนะ เดี๋ยวถ้าผมได้ไปเที่ยวทะเลผมจะพกติดไปด้วยเอาไปเป็นพ็อปนะอย่างน้อยไปยืนทะเลแล้วก็ไปถือไปถ่ายรูปนะเอารถไปจอดถ่ายรูปก็ยังเท่นะครับ ก็จะได้ feel อะไรเป็นประมาณนี้นะครับโอเคก็เป็นข้อมูล เบื้องต้นนะครับเกี่ยวกับตัวที่ เป็นอ่าหาดที่เล่นเซิร์ฟบอร์ดนะครับ หลายท่านยังไม่รู้ ส่วนหลายท่านรู้แล้ว หรือมีประสบการณ์ในการเล่นเซิร์ฟบอร์ด เป็นอย่างไรบ้าง สามารถที่จะคอมเมนต์นะครับลงไปได้ในคลิปวิดีโอด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านอื่น จะได้รู้ว่า เอ้ยมันเป็นยังไงนะ ประสบการณ์ในการเล่นเซิร์ฟบอร์ดสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม อย่าลืมนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกด Subscribe ในช่อง YouTube ให้ผมด้วย วันนี้ขอลาไปก่อน Camping Talk กับพลวัตสวัสดีครับ โอ้ สุดยอดครับ